หนึ่งสวัสดีและขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง GunAbout นะครับ วันนี้ผมอยู่กับพี่เสพ่อบ้านหน้าหนวดสวัสดีพี่เสครับครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ปั่นครับคิดถึงนานมากเลย
วันนี้ <laughs> จริงคิดถึงมากเลยอ่ะเออวันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีที่ได้มาเจอพี่เสอีกครั้งนะครับได้มายิงปืนด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง
<laughs> เออ ครับผม ครับผม
วันนี้พี่เสก็ติดตัวปืนลูกโม่ที่เรียกได้ว่าเป็นปืนที่พี่เสชื่นชอบมากกระบอกหนึ่ง
ลูกโม่แสนรัก
ลูกโม่แสนรักใช่
ไอตาอ้วน ไอตาอ้วน <laughs> ชอบ
<laughs> ไอ ชอบจริงๆนะเขา
ไอตาอ้วน
ชอบคือซื้อมาแล้วผมก็รู้สึกดีใจกับพี่เสนะที่พี่เสซื้อมาแล้วรู้สึกชอบ
ใช่
แล้วเขาก็พูดอยู่นั่นแหละผมก็บอกเนี่ยชอบจริงๆรักจริงๆเลยนะครับเจ้าปืนกระบอกนี้ก็คือปืนตัวนี้
อืมอันนี้อยู่ในซองนะครับ นี่ขออนุญาตดูใกล้ๆเนาะ อันนี้ใส่ซองพวกในของสมิธ เอ็ม หกสิบ
อืม
นี่เดี๋ยวดูตัวปืนนะครับ นี่นะ ขออนุญาตเคลียร์ปืนนิดนึงนะครับ ปลอดภัยนะ ไม่รู้นะครับ โอเค นี่ อ่า ดูจะเป็นแบบ
มันสวยจริงๆนะ
อ่าถือเลยพี่ปัน
เจ้าตัวเนี้ย
ใช่
สแตนเลสแบบ bright สแตนเลสปัดเงาสวยมากนะครับ
มันไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วพี่ปัน
อืม
มัน มันจบในตัวเลย ด้วยสีด้วยทุกอย่าง
Taurus แปดสิบห้า
อืม
เอส นะเป็นปืนเรียกว่าปืนโครงเล็กเลยกันถ้าชนกับสมิธก็คือสมิธ
ใช่ครับ
เอ็ม หกสิบ
ใช่ครับ
จะซองก็คือใช้ด้วยกันได้เลย
ใช้ด้วยกันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืมเป็นปืนลูกโม่ขนาดจุดสามแปดบรรจุห้านัด
อ่า ห้านัดใช่ครับไซส์ชิป
นะครับ อ่าไซส์ชิป
ที่เขาเรียกกันว่าไซส์ชิปมันก็คือปืน ปืนชิป
ครับผมปืนกระบอกนี้มีความประทับใจยังไงกับบ้างกับมันบ้างครับพี่เส
ต้องบอกว่ารักตั้งแต่ตอนที่จับ จับครั้งแรกเลย แล้วก็ลืมไม่ลง
อื้อหือ
ต้องบอกว่าลืมไม่ลงจริง เพราะว่าไปจับแล้วก็ลอง ลองเหนี่ยว ลองอะไรดูไปที่ร้านนะ แล้วก็เขาเอาให้ดูแหละ
อืม
แล้วก็ลองเหนี่ยวดูครั้งหนึ่ง แล้วก็ดูสีอะไรต่างๆนานา คือมัน มันเหมาะมาก
อืม
ก็เลยคิดว่า เอ้า ปืนดีนี่ ทำไมไม่มีคนเอา ก็เลยซื้อ
ทำไมไม่มีคนเอาคือตอนแรกคือคนยังไม่นิยมกันหรอ
คนยังไม่นิยมด้วยความที่ว่าไม่ใช่สมิธ เพราะว่าอย่างที่รู้กันเลย ต้องพูดตรงๆว่าบ้านเราคือสมิธ สมิธ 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 ฝังหัวมาเลย
ลูกโม่ต้องสมิธ
ใช่ใช่ใช่
อ่า นะก็เลยก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายเนาะจริงๆปืนกระบอกเนี้ย
น่าเสียดายใช่ครับใช่ครับ
ผมยิงมาพอสมควรแล้วล่ะ
อืม
เคยแอบยืมไปแข่งด้วย
เอาไปแข่งด้วย
<laughs> ใช่ใช่ก็โอ้โหกลุ่มทำได้ดีมากๆเลย
แล้วก็มาบูมอีกทีหนึ่งตอนที่เอาเขาไปแข่งในงานเทารัฐ
เออนั่นแหละไองานนั่นแหละ
แล้วทุกคนก็กูกันเข้ามา ผมแข่งกับปืน สี่นิ้ว ห้านิ้วเลย
อืม
ในระยะ สิบ เมตรเนาะ ไม่ไกลมาก ไม่ไกลมาก ระยะมาตรฐาน สิบ เมตร อ่า ห้านิ้วสี่นิ้วห้านิ้วหมดเลยเอาไอ้ตัวเนี้ยไปแข่งสิบเมตร
เป็นไงสู้ได้ไหม
ก็คะแนนเป้าแรกพี่ปั่นเห็นเท่าไหร่ตอนนั้นอะ
เอาว่านับยากอะ
เก้าสิบเก้า แปด เอ็กซ์ <laughs> โหดมาก
นับยากมากแล้ว X หายไปหมดเลย
เอ็ก หายหมดเลยก็คือยิงไปเก้าสิบเก้า แปด เอ็กซ์ นัดแรกนัดแรกออกเก้า
อืม
นัดที่นัดที่เหลือเนี่ยเข้า X หมดเลย
ครับก็ไม่น่าเชื่อนะว่าปืนลำกล้องสั้นๆระยะศูนย์ไม่ไกลมากเนี่ยจะสามารถยิงได้ดีขนาดนี้
อืม ใช่ ตัวนี้อีกข้อที่เลือกเลือกเลยศูนย์หน้าเนี่ยเล็งง่ายมาก
อืม
จะต่างกันกับปืนของค่ายสมิธบางตัวที่ทำศูนย์เป็นสีดำแล้วก็ด้านหลังตรงนี้ ถ้าเป็นของหกสิบเนี่ยเขาจะชันพอชันมาเนี่ยพอเวลาไปยิงในแดดเนี่ยมันจะเข้าตา
อื
อันนี้เขาลบลบสลบมุมเข้ามานิดนึง
ม และที่ดูเนี่ยนะเขาเหมือนกับพ่นทรายด้านบนด้วย
อืม ยิง พ่นทรายเล็กน้อย
อ่ายิงทรายไว้นะก็ ทำให้เรื่องการสะท้อนของแสงอะไรเนี่ยช่วยได้
อืม ที่ผมพูดในแง่ของสมิธไม่ใช่ว่าผมไม่ชอบสมิธหรือ anti สมิธนะผมก็มีสมิธผมก็ใช้หกเป็นหก
ครับ
แต่ว่าเราเลือกที่เราใช้งานได้ดีที่สุด
อืม
ก็คือเป็นกระบอกนี้
อืม
หกสิบก็ดีแต่ว่าดีในแง่ของคนถนัดแล้วกันผมไม่ถนัด ผมถนัดตัวนี้
ครับ
ส่วนตัวใหญ่ผมก็เลือกหกเป็นหกไป
อืม
อืม
นะก็ ชอบอะไรถนัดอะไรก็เลือกใช้ปืนแบบนั้น
ใช่ เพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่ค่อยฟังใครเท่าไหร่ฟังใจตัวเอง
นะครับ
ใจผมชอบอะผมเอา แค่นี้เลยใจผมชอบผมเอา
นี่ ครับแล้วด้ามนี่ด้ามเดิมไหมพี่เส
อ่าจริงๆด้ามเขาเป็นด้ามยางของ Taurus เป็นด้ามแบบตัวใหม่ซึ่งด้ามเรียวๆทีเนี้ย มันยิงดีแหละแต่มันติดปัญหาที่หนึ่งคือเขาออกแบบมาด้วยการใส่สลักตรงนี้เวลาผมจะล้างผมถอดสลักยากมาก
อ๋อ
ถอดสลักยากมากก็เลยไปสะดุด สะดุดเข้ากับด้ามตัวหนึ่งก็คือด้ามแบบนี้
อืม
มันจะไม่มี checker ไม่มีอะไรเลยแล้วก็สีได้มากมันคงจะเข้ากับปืนเรามาก
อืม เออเข้ากันจริง
ก็เลยเอามาใส่ดูซึ่งใส่แล้วปรากฏว่านางฟ้ามาก
ๆ
<laughs> นี่ไง
เห็นไหมชมปืนตัวเองไม่เลิกเลยนะ
นี่ไง นี่ไงก็มันชอบจริงๆพี่ปั่นก็
ครับแต่มันก็สวยจริงๆนะครับอย่างที่พี่เสพูดไว้นะครับ
ใช่ใช่ครับ
ผมดูแล้วก็ไม่ได้น้อยไปกว่าที่พี่เสพูดเลยนะสวยงามจริงๆทีนี้เนี่ยก็เดี๋ยวเราลองไปทดลองยิงกันดู
อืมครับผม
นะพี่เส ว่ากลุ่มกระสุนของเจ้าปืนลำกล้องสั้นๆแบบนี้จะเป็นยังไงครับ
ได้เลยครับไปครับ <laughs>
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh,
อ่าไม่สุดท้ายเป็นหรอ
I don't wanna jinx it, baby, and twist
ประมาณนี้เลย
myself at the spine.
โอ้ เอาเรื่อง
ใช่ครับเอาเรื่องเลย
Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine.
โดนทั้งคู่
เรียบร้อยนะครับกับการทดสอบยิงตัว Taurus แปดสิบห้า เอส นะครับกระบอกนี้
ใช่ครับ อืม
ก็ต้องบอกเลยว่า กลุ่มดี
ใช่
ใช้ได้เลยนะครับ
อือฮึ
เห็นลำกล้องแบบนี้เนี่ยเอาจริงๆคือไม่ได้ขี้เหร่เลยนะ
อือฮึ
ห่างไกลจากคำว่าขี้เหร่ไปเยอะเอาจริงๆอ่ะ
ก็ถ้าเทียบกับราคาและคุณภาพเนี่ย คุณภาพไปไกลกว่าราคามาก
อืม
ต้องยอมรับเลยตัวเนี้ยดีมาก
คุ้มค่านะคุ้มค่านะครับผมจริงก็ผมก็ยังรู้สึกว่าเออชอบเลยเนาะ
ใช่ใช่ใช่ อืม
ทีนี้ตัวด้ามตัวนี้เนี่ยถ้าถามผมนะผมชอบด้ามยางมากกว่า
มันเหน็บกว่ามันเหน็บกว่าใช่
เอาตรงๆมันหนึบกว่าแล้วก็รู้สึกว่ามันนิ่มกว่าอันนี้ปุ๊บมันก็จะเข้าง่ามมือแต่ถามว่าจับสบายไหมจับสบาย
อืม ใช่ใช่ จับสบายมือยิ่งขึ้นด้วยความหนาที่เพิ่มเข้ามาใช่ครับ
ครับ นะแต่ก็ด้วยเรื่องของการใช้งานการ
อืม
บำรุงรักษานะครับแบบนี้ก็อาจจะตอบโจทย์มากกว่า
ง่ายกว่าครับใช่ใช่
อืมและอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าในเชิงของการยิงต่อสู้ป้องกันตัวผมว่าไอ้เรื่อง feeling อะไรตรงนี้มันไม่ใช่เรื่องที่แบบเป็นสาระอะไรขนาดนั้น
อืมใช่ใช่คือเมื่อกี้ก็
นะครับ
double ยิงเพจเล่นใกล้ๆสองนัดก็โดนสองนัด
อืม
เพจเล็กๆเพจประมาณสี่นิ้ว
นะ อืม
อืม
ไว้ใจได้นะครับ
ใช่ไว้ใจได้ครับ
เป็นปืนลูกโม่ที่น่าจะเป็นทางเลือกดีๆอีกทางหนึ่งสำหรับคนที่กำลังมองหาลูกโม่ใน
ใช่ครับใช่ครับ อืม
รูปแบบนี้อยู่
อืมครับ
นะครับ โอเควันวันนี้ผมก็ต้องขอขอบพระคุณพี่เสนะครับที่นำตัวปืนตัวนี้มาให้ได้ทดสอบและก็รีวิวกันนะครับ
ครับผม อ่าฮะครับผม
ขอขอบคุณพี่เสมากๆครับ
ครับผมพี่ปันครับครับผม
สวัสดีครับ ครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับแล้วก็เช่นเคยพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ